หลักแห่งความเชื่อหรือความศรัทธานะคะของพระพุทธศาสนาเนี่ย จะมี4ประการด้วยกันนะคะข้อที่1เชื่อ ว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยตรัสรู้จริง ตรัสรู้จริงนะคะเรื่องอะไรเรื่องอริยสัจ4นะคะ ได้แก่ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะ เรื่องกฎของไตรลักษณ์นะ การเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อนิจจังทุกขังอนัตตานะคะและเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทนะคะในการวงจรนะคะของการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ แล้วก็ข้อที่2นะคะเชื่อเรื่องกรรม กรรมคืออะไรมีจริงนะกรรมคือการกระทำนะที่เราเจตนาเนี่ย มันมีจริงนะ และผลของกรรมนั้นก็มีจริงนะคะข้อที่3นะคะผลของกรรมมีจริง แล้วก็สิ่งที่เราได้รับอยู่ณวันนี้ ก็ เป็นกรรมนะคะเอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเวลาที่เราเกิด เป็นมนุษย์เนี่ยนะคะแล้ว เรากระทำกรรมอันใดไว้นะจะเป็นไปตามกฎแห่งกรรมยกตัวอย่างภิกษุณีนะคะเมื่อตอนสมัยที่เด็กๆเนี่ยก็จะ ไป ตกปลานะคะแล้วก็ไปหาปลามาทำปลานะมาเป็น ทำอาหารให้ครอบครัวเนี่ย นะการผลของกรรมนั้นนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุ บ่อยๆนะคะลื่นหกล้ม เป็นแผลจะเกิดแผลประจำเลยนะคะโดยเฉพาะเนี่ย ตรงที่ข้อมือเนี่ยนะคะจะเป็นรอยบุ๋มเพราะว่าการที่เราตกปลาหมอเนี่ย นะคะก็จะต้องเกี่ยวเหงือกปลาหมอใช่ไหมคะแต่เราไม่ได้ตกวันเดียวเรา ทำต้องหลายปีนะตอนเป็นเด็กๆนะคะ ประมาณ 4-5 ปีเนาะ เพราะฉะนั้น การที่เรา ฆ่าปลาหมอเนี่ยผลของกรรมนั้นก็คือทำให้เราเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนะคะอยู่บนรถทัวร์แล้วก็ ลื่นล้มนะคะล้มไปขณะที่รถทัวร์วิ่งแรงแล้วก็ล้มนะคะแล้วก็ กระดูกแขนร้าวแล้วก็จะต้องมีการผ่าตัดนะคะก็จะเป็นรอยบุ๋มเราก็เห็นเลยว่ากรรมจากการที่เราเคยฆ่าปลานะคะตอนเด็กๆนะคะแล้วไม่แค่นั้นนะคะอย่าง มีปลาใช่ไหมแมวก็ต้องมากินปลานะเราก็เอาน้ำร้อนราดแมวเลยนะคะปรากฏว่าวิบากผลของกรรมนั้นที่เราได้เอาน้ำร้อนไปราดแมวนะคะปรากฏว่า สมัยวัยรุ่นนะขี่มอเตอร์ไซค์นะคะปรากฏว่ามอเตอร์ไซค์ล้มป่องเนี่ยนะคะก็นาบขาเลยนะคะร้อนมากนาบขาเป็นรอยแผลเป็นเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือ กรรมชั่วที่เราได้ทำร้ายนะคะได้ทำร้ายสัตว์นะคะก็ส่งผลให้ภิกษุณีก็ต้องได้รับผลของมันก็คือวิบากนะคะสิ่งที่เจอก็คือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะนี่จากกรรมที่เรา แล้วก็ ตอนสมัยวัยรุ่นใช่ไหมคะที่เป็นนักเรียนเนี่ยก็จะมี เขาเรียกอะไรอะตำราเยอะแยะมากมายเลยเขาบอกว่า ตำราจิกของในห้างนะคะเราก็ลองทดลองนะคะเพราะตอนนั้นเป็นวัยรุ่นนะคะไม่รู้เรื่องกรรมนะ ปรากฏว่าเราก็ลองไปทดลองจิกของในห้างปากกานะอันนั้นไม่กี่บาทละค่ะแล้วก็ไม่กี่ครั้งนะคะแต่พอมาทำงานเท่านั้นนะคะ พอโตขึ้นมามีงานทำปรากฏว่าปากกาที่เราได้รางวัลจะเป็นมองบังดูป้องฝังเพชรอะไรอย่างเงี้ยหายหมดเลยนะได้มานะซึ่งเขาเรียกว่าอะไรกรรมเนี่ยมันต้องชดใช้ไงที่เราเคยไปขโมยปากกามาเนี่ยเราก็เลยปากกาเราก็จะหายตลอดนะคะเราก็เลยรู้ว่ากรรมเนี่ยมันไม่ใช่มาต้นอย่างเดียวนะผลของกรรมนี่มันมีดอกเบี้ยตามระยะเวลานะคะเพราะฉะนั้น สิ่งใดนะคะที่เราได้เจอนะคะ มันก็เกิดจากกรรมที่เราทำทั้งนั้นนะคะที่เราได้รับผลอย่างเช่น ตอนที่เราเป็นผู้บริหารนะคะ ระดับสูงเนี่ยเราก็จะ ดูนะดู ว่าพนักงานนะทุกวันเลยเพราะเขาทำงานไม่ถูกใจเรานะคะ แล้วบางทีเนี่ยเขาเนี่ยร้องไห้เราก็ยังบอกว่าเราปากร้ายใจดีนะคะเพราะว่าเราจะซื้ออาหารมาเลี้ยงพนักงานทั้งออฟฟิศนะแต่ผลของกรรมนั้นนะก็ต้องรับคือก็จะ ไม่ว่าจะไปทำอะไรนะคะที่เราบอกว่าเราทำดีอ่ะแต่ก็เราก็จะโดนตำหนิตลอดนะคะอันนี้เราก็เลยรู้ว่าเราก็ต้องยอมรับของผลของกรรมที่เราเคยนะตำหนิลูกน้องนะคะเพราะฉะนั้นการกระทำไม่ว่าเราทำสิ่งใดไปนะคะให้เรามาคิดนะคะ โอปนยิโกนะคะน้อมมาสอนใจเลยว่านะคะสิ่งที่เราทำนั้นเนี่ย มันเข้าข่าย เบียดเบียนตนเบียดเบียนท่านไหมนะถ้าเราเบียดเบียนตนเบียดเบียนท่านอย่างเช่นการดุด่าว่ากล่าวการตำหนิติเตียน การพูดนะ นินทาว่ากล่าวเรารู้ว่านินทาไม่ดีเราก็นินทาใช่ไหมตำหนิไม่ดีเราก็ยังตำหนินะการว่ากล่าวไม่ดีเราก็ทำนะเพราะฉะนั้น สิ่งนี้แหละมันก็จะเป็นกรรมนะเราก็ต้องได้รับนะได้รับคนตำหนิติเตียนคนว่ากล่าวนะคะ คนนินทานะเพราะมันเกิดจากผลของกรรมที่เราได้เคยกระทำมานะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเรานะคะไม่อยากให้ใครนะมาเบียดเบียนเรานะไม่ว่าด้วยกายวาจาใจนะที่ทำให้เรา เสียใจ นั่นแหละค่ะให้เดี๋ยวให้เรามาฝึกภาคต่อไปนะคะว่าเราจะเห็นกรรมชั่วที่เราทำตรงนั้นนะคะเพื่อว่าเราจะได้ละความชั่วที่เราไม่รู้ว่า มันกรรมเนี่ยมันส่งผลให้เราได้รับปัจจุบันนี้เรารู้ได้ไง กรรมหมายถึงการกระทำทำดีก็จะส่งผลนะคะอย่างเช่นการให้ทานการให้ทานเนี่ยก็ทำให้เรามีทรัพย์ใช่ไหมคะก็จะทำให้เรา ร่ำรวยได้นะคะการรักษาศีลนะคะก็คือการ ประโยชน์ตนเองประโยชน์ท่านนะคะเป็นบุญก็ให้เราทำต่อนะคะ <coughs> เบียดเบียนตนเบียดเบียนท่านเป็นบาปก็ให้หยุดหมดนะ แล้วก็การปฏิบัติภาวนานะฝึกสติปัญญาให้รู้จริงตามความเป็นจริงนะที่ว่า วันนี้ นะ สิ่งนะคะในโลกนี้มีคู่เสมอนะมีบุญก็มีบาปมีดีก็มีชั่วนะคะมีทำดีผลก็ต้องได้รับความดีนะทำชั่วผลก็ได้รับความชั่วทำดีนะ ทำดีมีความสุขนะเหมือนกับเราได้ขึ้นสวรรค์บนโลกมนุษย์นะแต่ถ้าเราทำความชั่วเราจะมีความทุกข์นะเหมือนกับเราตกอยู่ในนรกนะบนดินเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราได้รับ นะ ถ้าเป็นความสุขความเจริญนั่นคือผลของกรรมดีที่เราได้ทำมาแต่ถ้าเรามีแต่ความทุกข์เร่าร้อนเสียใจนะคะ นั่นแหละเป็นผลของกรรมชั่วที่เราได้ทำอย่างเช่นการโกรธแค้นอาฆาตพยาบาทจองเวรอันนี้ใช่ไหมคะมันไฟมันเผาเราก่อนแล้ว แต่ก่อนที่เราจะ ไปทำร้ายนะคะไปทำร้ายเขาเพราะฉะนั้น มันฆ่าตัวเราก่อนมันทำร้ายตัวเองก่อนนะคะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้ขอให้ทุกท่านเนี่ยเพียรละความชั่วทั้งหมดที่เรา ทำแล้ว มันทำให้เราเบียดเบียนตัวเองมีความทุกข์นะแล้วไปเบียดเบียนคนอื่นด้วยเขาทุกข์ด้วยก็กลายเป็นเบียดเบียนสองต่อให้เราหยุดนะคะแต่ถ้าสิ่งใดที่เราทำด้วยกายวาจาใจทำแล้วเป็นประโยชน์ตนเรามีความสุขผู้อื่นก็มีความสุขให้ทำต่อนะคะเป็นบุญให้ทำต่อค่ะขอบคุณมาก ค่ะนี่คือหลักของพระพุทธศาสนานะคะที่หนึ่งให้เชื่อพระเจ้าตรัสรู้จริงสองกรรมคือกฎแห่งการกระทำมีจริงผลของกรรมมีจริงและสิ่งที่เราได้รับเราต้อง ได้สิ่งที่เราเจอณปัจจุบันคือผลของการกระทำที่เราจะต้องรับมันนะคะไม่ว่าจะดีดีก็มีความสุขนะขึ้นสวรรค์ชั่วก็คือมีความทุกข์ตกนรกเพราะฉะนั้นให้ทิ้งความชั่วหมดนะคะความชั่วคืออะไรความโลภความโกรธความหลงนะที่มันทำให้เป็นไฟเผาเราให้มีแต่ความทุกข์ต้องสลัดตัดทิ้งนะคะแล้ว สิ่งที่เป็นบุญน่ะก็คือการให้ทานรักษาศีลการปฏิบัติภาวนาทำให้เรามีความสุขให้เราทำต่อค่ะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านเป็นบุญให้ทำต่อได้ค่ะ